พี่น้องครับ ว่าเป็น รถฉายหนังที่สนอก ว่ามันรถฉายหนังสมัยก่อนครับ มาจอดอยู่หน้าบ้านเจ๊ว่าบัดเทียมันขายไอศครีมนะครับหรือว่าไอติมบ้านเฮาครับพี่น้อง โอ้ ขายดีวะครับ
สวัสดีครับผม
เออ บ้านที่ไสเนาะ
บ้านเชียงงามนี่แหละครับ
โอ้บ้านเชียงงามอืม โอ้ เอาเอามันหมานมันหมานมันหมานอืม
นานสดๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆ
ว่าสิอยากซิมอยู่ดอกแต่ว่าบ่มีวาสนาดอกเพราะว่าบ่มีเงินจักบาท
ไม่ครับแกยุ่งแต่นี่ครับ
พี่
แกยุ่งแต่
<laughs> อุ้ยยายแก่พี่น้องครับ เอา กินผู้ใดเลี้ยงวะที่นี่ผู้ใดเลี้ยง
แต่ซื้อเอานี่ละ
ไม่ใช่แดงบ่เลี้ยงอ่ะ
ไม่ใช่แดงเลี้ยงก็ไม่ใช่เปีย
มันยายแดงเลี้ยง
เอ
เลี้ยง
อไม่ใช่แดงไม่ใช่แปรครับแต่ว่าผู้ นี่คือไข่ๆคุณโอ้ยไปเลยโอ้ยเป็นไงลิศ แต่ว่าผู้นี่จำได้อยู่นี่ เออไม่ใช่บ่
แต่ว่าได้ก่อนนะ
โอ้ยเลี้ยงได้เพียงเนาะอืมหื
อร่อยไหม
โอ้ยเจ้าเลี้ยงเออไอติม ไอติมครับ เอามาหนึ่งอ่ามีคนสิเลี้ยงแล้วครับตอนนี้ เอา เอาใส่หยังกะ
เขาคือหมู
เออคือหมูนี่ละคือไม่ใช่แดงกินนี่ละ อืม ครับ
แซ่บแซ่บผู้ใดบ่ได้กินบ่แซ่บ
พี่น้องครับที่นั่งกินอยู่ขณะนี้คือบ่อยากเว้าออกอากาศหรอกมันมีคนคนหนึ่งอยู่ถือเลขหลายครับแต่ว่าบ่อยากเว้าดอกพี่น้องเบิ่งเอาหน้าผู้ใดเป็นตาถือเลขนะครับ แปรไม่แดงไม่ลิดไม่ใช่ว่าสิมีคนอยู่ดอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันหายเดาก็คือสิแม่นไม่ใช่ว่าว่ะ ไอติมไอติมครับ อ่ะ
อันนี้หอยเพิ่นนั่นน่ะนะยี่ห้อข้างรถ ให้ไปเนี่ยเออถ้ายี่ห้อนี่ไม่ได้แต่ไอติมวะ
รับส่งไอ ไอไอศกรีม ถังราคาพิเศษรับจัดงานประเภทน้ำต่างๆตัวนี้ รับจัดอย่าลืมอย่าพลาดค่ำคืนนี้ พบกับสุดยอดภาพยนตร์ไทย
เรา
โอ้
นะครับ
ใส่ร้ายของอะไร
โอ้ขอบคุณหลาย
ครับผม
ขอบคุณหลายโอ้เฮีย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 
น้ำมันก็จะแม่
เฮียเฮีย
ครับผม
เอามาเรียกแม่นี่ล่ะแม่เงินหน่อย
เอ
โอ้้ดูกสิบุมีเงินหน่อยให้กัน
ย โอ้ย
ไม่จะไปร้อย
อย่าไว้สันสีทอนอันอันไอคุณแม่แดงจ้าขอถ้วยนะครับผมค้าทายอยู่ครับ
นี่เลยหกสิบบาท เงินเดือนก็ได้
ผมสีว่างไปก่อนครับ
เอาถ้วยติจานมาให้เนาะ
เออ เอาจานมาล้องกันครับป๊อด
มันไม่มีเงินหน่อย
ใส่บ่เป็นบางกันหน่อย <laughs> พี่น้องครับคนรวยก็เป็นสี่ละ
มีสองหาบ่ค่อยแรงเลยน่ะ
อืม
นี่ครับ
อืม
บ่มีเหลือ
บ้านเชียงงาม
เรียกว่าจะใส่ซองเขาเจ้านะ
บ้านเชียงงามบ้านเชียงเชียงงามมันทางนี้จ้ะเนาะเชียงงามไปนี่จ้ะเนาะเราเราต้องหานจ้ะ
นะครับขอผู้ใหญ่
เขาเจ้าขายหอดกุ้งหอดปลา
โอ้ยมันจะไปลอยสู
โอ้ยมันหนักพาเถอะเนาะ
เรียกว่าจะใส่
นี่ไปเศร้าพ่อ
มื้อนี้ยาในบูชาพาน้ำไม่ใช่แดงอยู่พี่น้องครับหลายองค์อยู่เอา
นี่ครับผมตอนนี้ผมยังไม่พ่อไหน
โอ้ยกันผีได้ดีก็ยังนี่
วางก่อน เออกันผี
ผีเห็นข่อยญาติว่าเป็นเห็นพระญาตินี่เห็นข่อยญาติ
เอ อ
เอออิ่ม
เอาใจมันเป็นใจไป
ได้แล้วครับ
บ่หันมาท่านไหนใจใจนะ
โอ้ยท่านพาจกเนาะอันทงน่ะเนาะพาจกคือคือ
เจียใจนะผมมีกันหน่อย
เออกระจายละ
นั่นเราเราไม่เงินหน่อยว่าหัน
เอาใจผมเราก็ได้ไหม
พี่น้องครับเอาผมใจครับว่าเป็นหยังครับ
ครับสิบบาทครับสิบบาท
สิบบาท
สิบบาทบ่
ขอบคุณครับ
เออ
โอ้ยเจ้าว่ากล้าเรียกเนาะมันสวยนี่ยี่สิบ
เหลือสิบตัวเท่า
บ่
เขาไปลอยแล้ว
ตั้ง
เอ
ว่าพี่กันหน่อย
บักใหญ่
อ
อันตั้งบักใหญ่เศร้าบาทโอ้สิบบาท
ไปไปไปอิ่มไปอิ่มขอว่าแปลไว้นั่นเล่า
อืม พี่น้องครับมากินไอติมกันเด้อไปที่นี่พี่น้องครับมากินไอติมกันครับไอติมอ่า
ไปเท่า
ไอติมบ้านเชียงงาม แต่ว่าเจ๊ว่าว่าสิเลี้ยงแต่ว่าก็ซ้ำกับของเลี้ยงล่ะเอ้า
ผมมีเงินหน่อยติ
อืมอืม
ก็บอกให้เงินน้อย
เออ
บ่กล้าเลี้ยงติ
อืม
ขอโทษด้วยเงินน้อยหาวัดพี่
เออเออ
หาเขาบ่พี่เงินทอดหายแต่ไป
เงินหลายโพ
พี่เจ้ามาย่างไม่ใกล้ข่อยเบิ่งเจ้ารอปานไหน
ยังไง บ่เคยหยัง
บ่มาเบิ่งมาเบิ่งเจ้าอยู่ในกล้องเนี่ย พี่น้องครับมากินไอติมครับเนี่ยไอติม
ไปกังน้ำจอนตัว
อืม โอ้แซ่บอยู่
วัฒดับ วัฒดับร่องไปกังน้ำจอนตัว
ทำพ่อแม่ยายแดงคนมานั่งกินดอกมื้อนี้บ่ขายปลาดุกน้อยสิ
ตัวน้อยก็ไปขายขายแต่ตัวใหญ่
มีแต่แม่ค้ามารวมเนี่ยครับ พี่น้องยายแดงเพิ่นก็ขายปลาดุกน้อยยามวันสำคัญ วันพาวันหยัง
พอมื้ออื่นก็อ้อมไก่ขายอยู่วันพระ
มื้ออื่นอ้อมไก่ขายปลาดุกน้อย แต่ส่วนยายแปรก็พวก
เออมันพาตัวเจ็ดบาทตัว
ขายพวกแมงพวกแมงกีซ้อนพวกหยังสิพี่น้องเอ้ย
ขายผักขายผัก
ขายผักขายผัก
อืม
ยายฤทธิ์ก็ขายเลข <laughs> ไม่บ่ซื้อเลข
ไม่ว่าจะแต่มุมนี่ติ
อื ม
โอ้ไป
เขาถือยินแล้วเนาะ
เอาบ่ได้ยินจังได๋บอกได้ยินคัก
อืม อืม พอกินเนาะ
เขาใช่เขา
พี่น้องครับ
เขาใช่น่ะ
พอกินอยู่สิบบาทเนาะยาย
เออไม่ได้หลาย
เออเออ
จะว่าบ่
เขาใช่นะ
อืม
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
แต่ก็เป็นเนาะ
อืม
เออ
ซองมาดีเห็นเจ้ารถนั่นน่ะ
อืม
ซองมาเบิ่งซองความงามกับของที่นั่นน่ะ
บ่เบิ่ง
กำลังตั้งกล้องไว้เพื่อแดกเบิ่งความงามของมาเบิ่ง
เบิ่ง
มาเบิ่งเจ้บ่จะมาเบิ่งความงามเจ้าเร็วนี่ยางมานี่
ๆยันพ่อเจ้าของ
เจ้า
เร็ว
ผู้ให้
เจ้าเจ้าสิบักโม่ตัวว่าลงน้ำบ่นี่แดงๆ
<laughs> อ่ะพี่น้องครับ
โฆษณาว่าบักโม่ตัวว่าแดงดี
อันนี้คือแตงโมเจวอนะครับ
แดงดีบ่
แดงแดง
อ่า แตงโมนะครับ เป็นแตงโมแบบสมัยก่อน เพราะว่าสมัยเคยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงควายเนาะ
อืมเมื่อละเก้าบาท
แล้วว่าที่นี่ไอ้ ไอ้เถ่าพอแล้วปลูกไว้นาแรงอะไรแต่มันเหลือบ่หลายเด้
โอ้เราก็ไปแล้วนะ
มันเหลือน้อยน้อยขอรอที่แล้วมาทุบกิน
ไปได้ไปมา มา
อืม
เออพาเราไปเฮีย
เออผู้ใด
ทุบกิน
แล้วนะบอกไง
ต้องการมาเอา
มาเอามาเอาครับอืม
ร้านตะว่าผู้ใดต้องการมาเอา
เพื่อต้องการมาเอาครับเงินเท่าไหร่นี่ เงินสิบบาท
ว่า
เอาเจ๊
มาขายน้ำปลาร้า
เจ๊เงิน สิบบาท เมื่อนั้นขอยเป็นหนี้เจ้าค่าแตงยี่สิบบาท
จ้า
ปาทินก็เป็นว่าหายกันบ่นี่
หายแล้ว
เพราะว่าว่าหันข่อย
หายแล้ว
ข่อย ข่อยใจายขายไอติม พี่น้องครับกับว่ามันอาจารย์คุ้มใจแต่ว่าไอ้มันเป็นเงินเจว่าที่เสียมาใส่หนี้ งงบ่เดี๋ยวนี้
บ่งง
เออบ่งงบายบายนะจ้าบายบายนะบายบายนะฟอนจังหน่อยนะโอ้ยฟอนอยู่
บ่งงอีหยัง พี่ มันเรียกปลาไทยบอกมาคนได้
โอ้ย
รถไทยบกม่วงไปเลย
ผมมัวบอกผมมัวปลาไทยบอกมัวบอก
โอ้ยน้องพี่น้องครับไปท้ายม่วงเพิ่นจะเข้ากัน
บอกฮุ้งฮุ้งฮอลแลนด์แซ่บแซ่บ
อืม เดี๋ยวได้ไปท้ายม่วงเพิ่นนะเอา
เบิ้งไป หูหมูโม่ทางผม
เออเอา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 มาพี่น้องครับมาป้าบมื้อนี้ของลงไหลครับนี่คือบักม่วง บักม่วงไอ้สามฤดูครับ
สามในเศร้าน่ะ
อันนี้สามหน่วยยี่สิบบาท ส่วนแตงก็มีแต่แตงสดๆพี่น้องมา กล้วยครับ หอม บักเขีย แตงโอ้บักเขียพะนะบักอื้อ บักอื้อบักอื้อบักอื้อ <laughs> ว่าบักอื้อแต่มันงามแต่ว่า ป๊าดนี่แต่มันงามหน่วยละสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยบักอื้อหน่วยสามสิบบาท ว่างช่วงหนึ่งข่อยไปซื้อบักอื้อเนี่ยยายแดงข่อยไปซื้อหน่วยร้อยห้าสิบบาทจะเสียข่อยว่าเอา
สองร้อยเขาก็ซื้อ
บ่ แสดงว่าเราเสียอยู่พี่น้อง
ตะกี้เนาะ
อืม
ได้ละสองร้อยคน
เออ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 ไปแล้วไปแล้ว บาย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  บายบายนะโอ้ย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
บายบายบาย บาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ